นางสาวจิรรัตน์ พฤกษศรีนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสถิตชลทาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต1นะคะตั้งอยู่ในอำเภอหนองจิกนะคะ โรงเรียนวัดสถิตชลทานเนี่ยเป็นโรงเรียน ระดับประถม เราเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล1จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะมีนักเรียนตอนนี้313คนนะคะซึ่งนักเรียนก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะ จุดเด่นในส่วนของความเป็นตัวตนของ ตัวผู้อำนวยการเองนะคะก็คือ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะจริงใจและก็ใส่ใจนะคะในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านบุคลากรนะคะจะเป็นคนที่ใส่ใจบุคลากรสนใจนะคะเอาใจใส่ ในการทำงานและก็การปฏิบัติงาน ส่วน เรื่องของความส่วนตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดูแลนะคะดูแลทุกสุขกันให้ขวัญกำลังใจกันเวลาเราทำงานเราก็จะร่วมกันทำงานเป็นทีมนะคะแต่เวลาเกิดคนใดมีปัญหาเราก็จะช่วยเหลือกันนะคะไม่ทอดทิ้งกัน เราจะทำอย่างไรให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่งและสามารถออกไปสู่ สภาพแวดล้อมในสังคมได้อย่างมีความสุขโดยอาศัยพหุวัฒนธรรมโดยอาศัย หลักศาสนาในการดำเนินชีวิตนะคะปะปนกันไปในเรื่องของการเรียนการสอนนั่นคือตัวนักเรียนส่วนคุณครูทุกคนจะต้องรู้ว่าเรา มาเป็นครูเพราะเราตั้งใจมาเป็นคุณครูเพราะฉะนั้นให้เราทำหน้าที่คุณครูให้ดีที่สุดหน้าที่หลักของคุณครูคือสอนนะคะแล้วก็มีงานเสริมต่างๆที่ได้รับมอบหมายก็ขอให้คุณครูทุกคนตั้งใจทำทีนี้ในการบริหารงานบุคคลตรงนี้ตัวที่ตัวผอ.เองยึดหลักเลยจริงๆบอกทุกคนเสมอว่า พี่จะต้องดูแลน้องนะคะคุณครูรุ่นพี่จะต้องดูแลน้องให้ความเมตตาน้องเป็นที่ปรึกษาที่ดีแก่น้องๆน้องๆก็จะต้องให้ความเคารพ รัก รุ่นพี่นะคะพี่ ดูแลน้องน้องให้เกียรติพี่เราก็จะอยู่กันได้เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะร่วมกันทำงาน งานที่นี่ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานของใครเราจะช่วยกันไม่ว่าจะเป็นการประเมินหรือ คุณครูจะต้องนำเสนองานอะไรต่างๆเราจะทำงานกันเป็นทีมจะช่วยเหลือกันทุกครั้งจะต้องมีคำสั่งในการทำงาน